สวัสดีค่ะชื่อนางสาววิภารัดแก้วดิดในที่ที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ีครับ4วันนี้จะมาถ่ายคลิปการถนอมอาหารคือหนอมไม้ดองค่ะวัตถุดิบมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยเมื่อก่อนเธอและฉันเราต่างเป็นเพื่อนกันส่วนตัว แต่จูๆเราทรงต้องจากกันเฮินห่างต่อหน้านั้นครั้งจึงเจอกันซกทีพบเจอกันเมื่อได้เราสุขใจล้นปรีตัวคุยกันทั้งวันแล้ววันหนึ่งเรามาเจอนากันเธอนั้นสึมีคู่ควัน เพิ่งจะรู้ว่ารักมันก็ส